นี่เลยทรงอย่างแบดแซดไม่ต้องแซดนะ <laughs> นะครับแซดเฉพาะเวลาตอนออกตัวแล้วกันนะครับผมอ่ะวันนี้เราอยู่กับ 4 ประตูตัว LDA สีเทาลัมโบนะครับผมใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับคันนี้จัดทรงหน้า 2 หลัง 4 นะครับพร้อมฟิล์มเขียวใส R10 นะครับเห็นไหมเห็นข้างๆใช่ไหมแสงมันมืดนิดนึงนะครับมันย้อนแสงนะเดี๋ยวโบ๊ทพาชมรอบๆรถนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับคันนี้โปรโมชั่นนะครับก็จะใส่กระบะ liner ให้ด้วยนะครับจริงๆมีกันชนท้ายนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้านะตัวนี้เราถอดกันชนท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่คำท้ายขออภัยนะครับไปไวนิดนึงนะครับผมไฟท้ายมาพร้อมกับไฟ LED นะครับคันนี้นะครับรัดเป็น CE 28นะครับใส่ยางหน้า 245 ยางหลัง 275 นะครับยาง โปรเด็กนะครับยางโปรเด็กนะครับ จ้าบมากเลย โอ้ยเหมือนจะเป็นหวัดเลย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับพร้อมครอบครองสีทาลัมโบแบบนี้ไปได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมจัดทรงแล้วแต่พี่ๆชอบเลยนะครับโปรโมชั่นนี้ก็จะมีล้อนะครับวัดบูธจัดทรงแก้เพลายันแก้เพลาย้อยแก้ล้อแบะให้ครบสูตรหมดทุกอย่างเลยนะครับป่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับผมนะครับภายในคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับพวงมาลัยฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็หน้าจอเดิมโรงงานขนาด 7 นิ้วนะครับส่วนแอร์นะครับตัวนี้ปลั๊กอะไรนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้บดเดินกล้องหน้ารถให้นะครับ ติดไว้ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้นะครับมีวัดบูธให้1ตัวด้วยนะครับแต่เดี๋ยวติดให้ลูกค้าแน่นอนเพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดบดมันยังไม่ค่อยอยากใส่วัดบูธให้นะครับผม นะครับ นี่ก็ช่องเก็บของประมาณนี้นะครับในส่วนของเรื่องภายในนะครับผม โอเคเลย นะครับก็ฝากโปรโมชั่นสำหรับ Cab 4 LDA ลิ้นพัน <laughs> 4 ประตูตัวเตี้ย LDA นั่นเองนะครับผมก็มีสีใหม่แล้วนะปี 2023 นะครับผมใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาท พร้อมแต่งครบจบในที่เดียวเลยนะครับผมนะครับโปรโมชั่นนี้ สิ่งที่พิเศษคือล้องานเทพนะครับโช้คหลัง Profender แล้วก็วัดบูธนะครับผมฟิล์มเขียวใสไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจบในงบ 59,000 บาทได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาหรือโทรมาที่ 0943214664 ได้เลย ป่ะวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ